สวัสดีครับ ผมเฮง154 Car นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำรถที่เราขายอยู่นะตอนนี้นะครับว่าเป็นไงบ้าง คันนี้เลย Nissan X-Trail 2.0V Hybrid นะครับ ปี 2016 จด 2017 คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดที่เป็น All Wheel Drive นะครับของเครื่อง Hybrid คันนี้รถมือเดียวนะ เข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์อยู่ประมาณ 74,000 กว่าๆนะครับ เพราะนั้นรถเป็นยังไง รายละเอียดเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเลยก็แล้วกัน เราก็มาดูขั้นแรกที่ภายนอกก่อนนะครับ ก็เดิมๆนะครับ สีก็ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรนะครับ รถก็ตามนี้แหละครับ สวยๆ ตามนี้สีเดิมสีเต็มนะครับ ก็มีแบตของเขา X-Trail แล้วก็ Pure Drive Hybrid ตรงนี้นะครับ สีรอบคันก็สีเต็มนะครับตอนนี้แม็กเดิมนะครับ ยางกู๊ดเยียปี 22 ดอกยังดีนะครับเพราะอย่างว่านะรถไม่ค่อยได้วิ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดอย่างอื่นกันต่อนะครับ นี่ครับสำหรับห้องเครื่องนะครับฝาน็อตไม่มีแกะนะครับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆ ของเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับ รถไม่เคยชนนะครับห้องเครื่องสภาพตามนี้ ถือว่าเป็นรถสภาพดีคันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะรถวิ่งน้อยเจ้าของเขาดูแลดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายรถนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ใช้ได้ ฝาท้ายก็เดิมนะครับ ไม่มีแกะ ตะเข็บเดิมนะครับ อันนี้ตะเข็บก็เดิมนะครับน็อตก็ไม่มีแกะ รถพวก SUV เนี่ยดูง่ายนะ ท้ายเนี่ยว่าชนไม่ชน อันนี้ของเดิมนะครับ ของเดิมหมดเดี๋ยวจะเปิดหลุมล้ออะไรให้ดูนะครับ นี่สามารถยกขึ้นนี้ได้เลย นี่เดิมนะครับ มีแบตลูกเล็กอยู่ข้างหลังด้วย ตรงนั้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบในนี้หมดเลยนะครับ เอาหลังไงอันนี้ก็ที่ปิดไฟท้ายไฟฟ้า ปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูภายในรถส่วนอื่นกันนะครับเราก็มาดูภายในรถกันครับ มีกล้อง อันนี้แถมให้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นพวงมาลัย ของเขาก็จะมี Cruise Control นะครับ มีปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัย จริงๆอะผมชอบเรียกปุ่มนี้ว่า Multi Function นะครับ แล้วก็เป็น Push Start มีจอนะครับ เบาะคู่หน้าก็สวย ไม่มีแตกไม่มีขาดเป็นเบาะไฟฟ้าหรือรถระดับนี้ต้องไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะคู่หน้าเนาะ <laughs> ทำไมไฟฟ้านี่ก็ใจร้ายเกินไปละ นะครับ ก็ ที่ปรับ กระจกระบบต่างๆอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี ที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้า ระบบเสถียรภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะ หลัง สวยเลยแหละ สวยเลยแหละ มีช่องแอร์นะครับ อยู่ตรงนี้ คนหลังจะได้ไม่ร้อน นะครับ แล้วก็จะออกมาจะเป็นที่พนักพิง แขนวางแขนพร้อมที่วางแก้วได้นะครับ แล้วก็สมมุติถ้าเราจะปรับลง เราก็สามารถดึงช่องตรงนี้ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็พับลงมาเป็นแบบ 60-40 ได้ แบบนี้ นะครับ ถ้าดูจากด้านท้ายก็จะเป็นอย่างนี้ ชอบเนาะ เฮ้ยดีว่ะ นี่ก็จะ สมมุติถ้าเราจะวางของยาวๆแต่ต้องมีคนนั่งหลังก็ให้เขานั่งตรงนี้ แล้วก็วางยาวไปหรือเรา จะ เอาฝั่งนี้ขึ้นแล้วพับฝั่งนี้ลงก็ได้นะ สมมุติถ้านั่งแค่คนเดียวก็เอาฝั่งนี้ลงก็ได้ แต่ฝั่งนี้จะได้ใส่ของได้เยอะหน่อย ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูจากฝั่งคนนั่งบ้าง นะครับ นี่ ก็เบาะไฟฟ้าเช่นกันนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับ เพราะนั้นคู่มือต้องครบ เราเองก็มีการตรวจสอบ อยู่แล้วว่าคู่มือต้องครบนะจ๊ะ เพราะบางคนก็ถามว่าไมล์มันแท้จริง70,000 กว่าเนี่ย ก็เรามีให้ตรวจสอบนะครับ อันนี้อยู่ในนี้หมดเลย ถ้ามาดูรถแล้วเราสามารถให้ดูประวัติการเข้าศูนย์ได้นะครับ เอกสารพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นรถทุกคันที่ร้านเรารับประกัน เรื่องคุณภาพให้ว่าไมล์แท้สภาพดี นะครับ อันนี้เบาะ แล้วก็ลืมบอกไปว่ามันเป็น immobilizer ก็คือสามารถ เป็น keyless entry แหละ นะครับรถระดับนี้ก็ต้อง keyless entry อยู่แล้ว แล้วก็ เบาะฝั่งนี้ก็สามารถ พับได้ด้วยเช่นกันพับให้ดูเลยปุ๊บนี่ก็จะเป็นงี้ นะครับ พอมาดูจากข้างหลังก็จะบรรทุกของได้มากพอสมควร ก็เป็น SUV รุ่นหนึ่งที่ น่าใช้ทีเดียวเพราะราคามันถูกกว่าชาวบ้านก็ด้วย นะครับ หลังจากนี้เราจะมาจับ OBD ให้ดูกันว่าระบบต่างๆของตัวรถพร้อมใช้นะครับ ทุกระบบสมบูรณ์ไม่มี fault code ใดๆ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ชอบ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาจับ OBD กันนะครับ ว่ารถสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่มี fault code ใดๆ อันนี้ก็เสียบเข้าช่อง เช็ค OBD นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว OBD ก็คือตัวเช็คระบบนะครับ เดี๋ยวขอเลือกก่อน เดี๋ยวตรงนี้จะกอไปเร็วๆนะครับ เพราะมันต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนท้ายเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังสื่อสารกับตัวโมดูลของตัวรถอยู่นะครับ สแกนตัวรถอยู่ว่า เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ก็ ไม่มีโค้ดตัวไหนขึ้นนะครับ ก็คือรถสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ เพราะตรงนี้สามารถเช็คได้ทั้งหมด ก็ Engine Control Module ก็คือระบบควบคุมตัวเครื่องนะครับ ระบบเบรก ABS ระบบ SRS ระบบ Transmission Control ก็คือตัวเกียร์นะครับ ทุกอย่างก็ปกติ ไม่มีโค้ดตัวไหนขึ้นนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูย่อยๆ มันก็ จะ นี่ แต่ก็จะใช้เวลาหน่อยนะ โอเค รถ ดีครับ สมบูรณ์ดี ใช้ได้เลย เอาพร้อมใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากเราจับ OBD แล้วนะครับ เราก็จะมาลอง สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องเสียงอะไรกันอ้าว1 2 3ผมสตาร์ทแล้ว นี่ก็ติดแล้วนะครับ เงียบไหม <laughs> อย่างว่ารถไฮบริดอะเนาะมันก็ต้องงี้แหละ โอเค นะครับ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 74,216 รถเพิ่งเข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อ ต้นเดือนพฤษภา 73,000 ปลายๆประมาณนี้นะครับ เลขไมล์ประมาณนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นจอนะครับ จอตรงนี้ก็จะมีโหมด ให้ดู ระบบไฮบริดของเขานะครับ ว่าตอนนี้ใช้เครื่องยนต์หรือว่าใช้แบต นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีสถิติให้ดูมีอะไรต่างๆ ก็สามารถดูระบบ ตัวแบตไฮบริดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ วิทยุก็มี Navigator ให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีอะไรต่างๆก็ บลูทูธอะไรก็นั่นแหละตามนั้นเลย แล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้ด้วย นะครับเดี๋ยวขอปรับโฟกัสกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ เป็นกล้อง 360 องศา เห็นได้รอบคันแล้วก็มีกล้องถอยนะครับ สามารถกดเรียกดูจากตรงนี้ได้เลย ซึ่งก็สะดวกดีนะ ผมก็ชอบนะมันดีเหมือนกันนะ นะครับ โอเค แล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับ ใช้ได้ปกติ เย็นดีทีเดียวนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ แล้วก็ตัว รักษาช่วยลงทางลาดชันก็คือปุ่มนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถเลือกได้ว่าให้เลือกเป็น 4 wheel หรือเป็นขับ 2 นะครับ รถ SUV ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปุ่มนี้นะ จะมีเฉพาะ X-Trail เนี่ยที่เท่าที่ผมเห็นนะที่จะมีปุ่มนี้ให้เลือก เพราะเราสามารถเลือกได้เลยว่า ตอนนี้ให้เป็นขับ 2 นะ ตอนนี้ให้เป็นขับ 4 นะครับ เดี๋ยวผมลองหมุนปุ่มให้ดูว่ามันจะมาขึ้นตรงหน้าจอ ตอนนี้เราเลือกเป็นขับ 2 อยู่ พอสมมุติถ้าเราเลือกขึ้นเป็นขับ 4 ปุ๊บ จะเห็นไฟเขียวๆขึ้นตรงนี้ นี่นะครับ ระบบนี้ก็คือเข้าได้ปกติ นะครับ แล้วถ้าเกิดเราล็อกเลย ก็ให้เป็น 4 wheel ตลอดเวลา ก็จะเป็น 4 wheel lock แต่ถ้าเราจะ หยุดใช้แล้วก็หมุนกลับ ปุ๊บไฟก็จะดับสังเกตนะครับ ไฟดับ นะครับ ไม่มีไฟใดๆโชว์นะครับ ก็ถือว่าเป็น ปกติของเขา อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้โหมดให้ดูว่าตอนนี้ใช้ แต่สิ้นเปลืองนั่นแหละ ก็คือจะบอกว่าถ้าเป็นสีฟ้าก็หมายถึงว่าเอ้ยเป็นพลังงานหมุนเวียนที่ดีนะ ใช้เป็นไฮบริดอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตัดเป็นไฮบริดนะ เพราะว่ารอบเครื่องยังขึ้นอยู่ ถ้ารถเข้าเป็นระบบไฮบริดเมื่อไหร่รอบเครื่องจะตกมาเหลือที่ศูนย์ สมมุติถ้าขับไปขับขับไปแล้วรถวิ่งวิ่งอยู่เฮ้ยทำไมรอบเครื่องเหลือศูนย์วะไม่ใช่นะ อันนั้นคือเขาใช้ระบบไฮบริดอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา จะมี คลิปให้ดูตอนที่เราขับจริงนะครับ ว่าพอเข้าเป็นระบบไฮบริดแล้วรอบเครื่องเป็นอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวจะมีตอนท้ายให้ดู นะ โอเค เดี๋ยวผมขอเร่งให้ฟังเสียงเครื่องกันก่อน นะครับ ขอเปิดกระจกแป๊บหนึ่ง เนี่ยลองดูรอบเครื่องขึ้นนะ แต่เสียงโคตรเงียบเลย รถมันดีอ่ะ ชอบนะ นี่เลย โอเค ระบบเครื่องช่วงล่างเกียร์ ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร ผมรับประกันรถให้อยู่แล้ว ถ้าใครซื้อ แบบจัดไฟแนนซ์เนี่ย เรามีการซื้อประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่แล้วนะครับ1 ปี นะครับ นี่นะครับ เรามาลองระบบไฮบริดกันนะครับ ตอนนี้ รถเนี่ย on ไฟอยู่นะครับ เปิดแอร์ เปิดเพลง ก็คือเหมือนเราขับปกติแล้วเราจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจอดรอ รับคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ เครื่องยนต์ก็ดับ แล้วก็เอาระบบ ไฟ ไฮบริดเนี่ย มาจ่าย กำลังให้กับ ตัวรถ run ระบบต่างๆ เพราะฉะนั้นก็คันนี้ก็คือ ระบบ ไฮบริดใช้ได้ปกตินะครับ เอาละครับ พอดูจบแล้วอยากได้ไปใช้ต้องทำยังไง ง่ายๆสำหรับท่านที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้สามารถ ฟรีดาวน์นะครับ จัดได้ 100% ราคาตัวรถเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ผ่อนเดือนหนึ่งก็น่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาท เพราะว่ายอดผ่อนมันขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่เราเลือกผ่อนนะครับจำนวนปีก็จะมีผลกับดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดยอดผ่อนเป๊ะๆยังไงเนี่ยอยากให้คุยกัน เป็นเคสๆไปนะครับ เพราะว่าแต่ละเคสก็จะรายละเอียดก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะอยู่ที่ประวัติเครดิตของลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับท่านที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วสนใจเนี่ยก็อยากจะให้ add ไลน์หรือโทรมาคุยกัน ช่องทางการติดต่อที่อยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับที่ท่านอยากจะตัดเงินสดนะครับ ก็ไม่ต้องต่อเลย เราลดให้เลย 355,000 นะครับ เอาเงินมา เท่านี้พอแล้วขับกลับบ้านได้เลยนะครับ พร้อมชุดโอนนะครับ ถ้าท่านใดมี ข้ออยากจะซักถามเกี่ยวกับบริการหรือรถเกียร์คันนี้นะครับ ก็สามารถ add ไลน์หรือโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ